จากเศษเหล็กที่ถูกชั่งกิโลขายจงกลายเป็น Furniture มูลค่าสูงในบัดดล เพียงไอเดียไทยวันนี้ขอนำเสนอ PrinkPreaw Furniture รูปร่างสะดุดตาที่ถูกพัฒนาขึ้นจากเศษเหล็กเหลือใช้ในโรงงาน เจ้าของไอเดียเก๋ๆอย่างนี้มีนามว่าคุณปิ่นพรพันธ์เกียรติภาคภูมิ ผู้ที่เกิดและเติบโตขึ้นมาจากโรงงานเหล็ก
เริ่มแรกเราได้ไอเดียมาจากการที่เราทำ thesis อะค่ะทำให้เราเหมือนมองเห็น แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง แล้วถ้าเราเอาเศษเหล็กตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นงานมากขึ้นเนี่ย มันน่าจะเพิ่มมูลค่าแล้วอย่างน้อยคือได้เป็นอาชีพเราด้วย
การเกิดและได้เติบโตขึ้นในโรงงานเหล็กได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเธอ ซึ่งเมื่อเธอได้นำมาใช้ผสมผสานงานศิลปะที่ได้ร่ำเรียนมา และยังสร้างอาชีพที่นำรายได้มาให้กับเธอได้อย่างสบายๆครับ
ได้คุยกับทางบริษัท Interior ได้ทำงานร่วมกับหมู่บ้านทำเป็นบ้านตัวอย่าง เป็นงาน art piece เป็นงานตกแต่ง เราติดหนึ่งในสิบทาง Recycle for Home เราก็ไม่ได้รางวัล แต่ว่าทางผู้จัดการโครงการเนี่ยก็เล็งเห็นว่าเออเราน่าจะทำตัวถ้วยรางวัลได้ เราอ่ะไม่ได้รางวัล แต่ว่าเราอ่ะเป็นผู้ออกแบบรางวัลให้กับคนคนที่ได้รางวัล บางทีการประกวดก็อาจจะไม่ใช่ทุกทุกอย่างเสมอไป แต่ในอนาคตก็คือคิดว่า อยากที่จะทำงาน product ที่ชัดเจนของตัวเอง แล้วก็มีแนวทาง ยังจะต้องใช้เวลาในการเดินทางครั้งนี้อีกอีกมาก ระหว่างนี้ก็มันที่ผ่านมามันก็คือประสบการณ์ที่จะเรียนรู้ในในอนาคตว่าเราจะมีทิศทางไปทางไหน คนทำงานศิลปะนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราทำงานเพื่อตัวเราเองมาโดยตลอด ตอบสนองความคิดของตัวเอง ตอนนี้เหมือนกับเราจะต้องเอ่อมีปัจจัยหลายๆสิ่งหลายอย่างเข้ามาเป็นตัวกำหนด จะทำยังไงให้ลูกค้าชอบ นั่นก็คือเป็นการที่เราต้องปรับตัวกับตัวเราเองด้วยค่ะ
ไอเดียไทยพร้อมสนับสนุนไอเดียคนไทยให้ก้าวไกลไปทั่วโลก สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์